Hello, welcome to francedezign's Journal Chapter 27 ค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับเต๋า
โอเคสวัสดีค่ะ ยังไม่ใส่หัวกลับบ้านเนาะยังอยู่
<laughs> โอเค ซึ่งวันนี้เราก็เดินต่อมาจากที่ดูโอโมเนอะมันจะมีเหมือนเป็นปราสาทหรือป้อมปราการที่แบบว่าเขาตั้งอยู่แบบต่อจากดูโอโมเลย แล้วก็รอบๆอ่ะมันก็จะเป็นสวนสาธารณะ เดี๋ยวยังไงเราเดินชมกันอีกที แต่ว่าวันนี้ก็คือแดดแรงมาก หน้าอาจจะขาวหรือว่า <laughs> อะไรนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ
เราใช้ไปทีนึงเยอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> วันเดียววัน one night miracle ค่ะทุกคน
โอเคค่ะ ไปค่ะ
มาเยอะมาก มีแต่คนน่ารัก หมายถึงหมานะ
แต่ที่นี่อย่างที่เคยบอกไปในคลิปแรกเนอะหมาอะเยอะมากแบบคนเดินจูงหมาแบบตั้งแต่ตัวเล็กมากๆคือแบบชิวาว่าเลยอะ
อือหือ
จนแบบตัวใหญ่โกลเด้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เหมือนเสือภูเขาเลยพูดไปเลย
<laughs>
สวยมาก
ยัง
ยังไม่เข้าไปถึงแต่เราซ้อมก่อนไงเราจะอุ๊ย
อุ๊ยเออแต่สวย
แต่สวยเพดานสวย
โอ้แต่ว่า อุ๊ยเออเพดานสวยมาก โอ้ย กว่ามันจะเงอะ
คอหักละ ตอนนี้ทำสะพานโค้งอยู่นะ ถ้าเป็นเบื้องหลัง จะมีไกด์ทัวร์เยอะมากนะคะ ซึ่งเราสามารถแอบไปฟังเขาได้ เพราะเราฟังออกทุกคำใช่ไหมคะ
เขาใส่หูฟังเอออย่างหนึ่งที่อยากจะชอบทัวร์ของต่างชาติมากๆคือแบบเหมือนหัวหน้าทัวร์เขาก็อยู่แค่หัวแถวใช่ไหมถือธงไปแต่ว่า
เช่นคำว่า ใช่ แอบถามเขาได้ไหม
ลูกทัวร์เขาก็จะใส่เหมือนหูฟังที่แบบ
อือหือ
ฟังสิ่งที่ไกด์พูดโดยที่แบบเราไม่ต้องมามุงตะโกนหรืออะไรเงี้ยรบกวนคนอื่นก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นกลุ่มทัวร์ที่ชอบ
ตะโกนไม่ต้องตะโกนด้วย
ทุกทุกทัวร์เลยที่เป็นแบบของฝรั่งอะนะ
อือหือ เรายังไม่รู้เลยนะว่าที่นี่คือแบบว่าสร้างมาเพื่ออะไร
อย่างที่เคยบอกไปเรามาเที่ยวที่นี่คือไม่เน้นสาระเน้นเก็บบรรยากาศอย่างเดียว
ใช่ ที่ไหนถ่ายรูปสวยเราไปที่นั่น
ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆความรู้เอาไปหาช่องอื่นได้แต่ว่าเอาจริงๆบรรยากาศบางอย่างมันก็ เป็น feeling ที่อยากชวนให้คนมาเที่ยว มาดูเอง เพราะว่าบางอย่างถ่ายไปอ่ะมันไม่สวยเท่ากับตาเห็นนะ
อันนี้เรื่องจริง
มันคืออะไรนะ
เหมือนมะนาวเลยอ่ะใช่ไหมผิวมันเหมือนมาก
เหมือนมะกรูดเลย
ได้แหละ
มันดูเหี่ยว อ๋อแต่ก็เป็นมะนาวได้
มันได้หลายแบบมากแต่มันน่ารักเนาะไปเด็ดเดี๋ยวลงไปเด็ดมาแล้วทุกคน แล้วก็หลังจากเด็ดแล้วนะคะก็ขอทุกคน
<laughs>
donate ค่าประกันตัวแล้วด้วย <laughs> เพื่อนโดน revoke วีซ่า student แล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเป็นปลา
ตอนนี้เราเดินมาที่สวนแล้วนะ คือสวนเขาก็จะแบบก็สวนสาธารณะแหละร่มรื่น แต่เราชอบสวนฝรั่งมากกว่าสวนประเทศไทยอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าอากาศนะ
ต้น อ่ะฮะ
มันเป็นต้นไม้ที่แบบ
มันเหมือนอยู่ในป่าต้นไม้เขาใหญ่มาก
เออ แล้วเหมือนมีการรักษาหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดี
ใช่แล้วก็ไม่มีตัวเงินตัวทอง
อ๋อใช่
คือ park นี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนของไอ้ป้อมปราการนั้นสินะ
อืมเหมือนน่าจะต่อกันแล้วก็ มันน่าจะเป็นประตูชัยเหมือนแบบหมายถึงมองทะลุออกไปอะ
อ่า
ตรงนั้นอะมันน่าจะเป็นประตูชัยอันนี้เดาเองทั้งหมดนะความถูกต้องอาจจะศูนย์
ใช่คือติดลบเลยล่ะตอนเนี้ยเพราะว่าเรายังคิดไปเรื่อยเองว่านั้นคือป้อมปราการบางทีก็อาจจะสร้างเป็น เช่น
บ้านพักตากอากาศ
เฉยๆ ใช่ ซึ่งไม่มีที่พักเลยนะตรงนั้นมีแต่กำแพง
<laughs>
อุ้ยมีเป็ดด้วย มันมีแหล่งน้ำนะคะทุกคนทุกคนอาศัยอยู่ที่นี่ได้
โอ้โห
เอาเต็นท์มา
มีคนแบบ
ไปค่ะ
อื้อหือดุเดือดมาก
อุ้ย <laughs> คือมันเกิดความรักขึ้นที่นี่นะคะทุกคนอย่าแอนตี้ความรักเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเรามีขวดน้ำให้เอาไปสาดเขาหน่อย <laughs> ไปรักกันที่อื่นไม่ชอบอุ๊ยเราออกกำลังกายไหม <laughs> เราว่าเราออกกำลังกายดีกว่าน่าจะเหมาะกับชุดของเราแล้วก็ ไลฟ์สไตล์
ดูชุดวันนี้
ชุดนี้นะคะ ใช่
<laughs>
ซึ่งจะไปโหนบาร์โชว์ทุกคน ไปทำจริงแต่ว่าจริงเดี๋ยวทำให้ดู แต่ว่า ตอนนี้มีคนอยู่ไงเราทำให้กล้องดูได้แต่เราทำให้ประชาชนที่นี่ดูไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเราเป็นคนอิตาลี
เออจริงๆนะฉันรู้สึกว่าการที่ฉันมาเที่ยวกับเธออะ มันดีนะฉันไม่ต้องคิดสคริปต์อะไรเลย
<laughs> ไม่นะเป็นคนพูดน้อยค่ะจริงๆหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเธอเป็น introvert หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอเคจากสวนใช่ไหมเรามีแผนที่จะไปไชน่าทาวน์ ของมิลานต่อตอนนี้ก็เลยกำลังจะเดินไปที่รถ tram นะคะ
ดีใจมากจะเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้น tram ใน มิลานดูซิว่ามันจะเลิศหรือเปล่ามันจะเลิศเท่า BTS ของเราไหม
<laughs> โอ
สถานเปรียบเทียบ้ปะสถานเปรียบเทียบ แต่ตรงนี้เป็นแบบอุโมงค์ต้นไม้เนอะเหมือนอุโมงค์ต้นไม้มันจะมีความแบบ ร่มรื่นอะมันสวยอะ
ถึงแล้ว เอาจริงๆมันไม่ได้แบบ
ยังไง
วุ่นวายขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในยุโรปไม่ได้อยู่ในเอเชียก็เลยอาจจะไม่วุ่นวาย
จริง
ซึ่งก็จะมีร้านอาหารขายเยอะไปหมดเลย ซึ่งวันนี้เราจะมากินร้านแรกชื่อร้านว่า
อ่านไม่ออกอ่ะเอาพูดจริงๆเหมือน
เป่าชื่อเป่าชื่อถ้าอ่านผิดต้องขออภัยคือเป็นร้านน่าจะขายแบบพวกซาลาเปาหรือเสี่ยหลงเป่าอะไรแบบเนี้ยเกี๊ยวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวลองชิมแล้วเดี๋ยวถ่ายมาให้ดู
เป่าชื่อไหม อือฮึ Gracias.
Gracias thank you
ไป
เดี๋ยวลองชิม
คือถ้ามันร้อนทุกคนก็ให้อภัยด้วยนะอาจจะมีการแบบ แรปอะ คือยังได้แต่แป้งแล้วเนี่ย
<laughs>
อืมอร่อย
อันนี้คือเป็นเกี๊ยว
หมู
คือถ้ามาสั่งก็คือลาวิโอลี่แล้วก็เป็น pork นะคะ เป็นหมู ส่วนอันนี้เป็นซาลาเปาเขาบอกเป็นเนื้อเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวขอลอง
อ้าวไม่ได้ pork เหรอ
เขาบอกว่าเป็น beef เธอกินเนื้อไม่ได้หรอ
ไม่เรากินได้หมดแต่หมายถึงว่าเราได้ยินว่ามัน pork แต่ได้หมด whatever
เออ แต่เป็นพี
อ่ะกินดูก่อน
เออสักอย่างเดี๋ยวขอ
สักพักเป็นเป็ดออกมาเป็นเป็ด ไงคะคุณผู้ชม
แป้ง
โอเค <laughs> เหมือนกันคือกัดไปคำแรกเป็นแป้งก่อนแต่หมายถึงเขาก็ได้ให้ไส้เยอะอยู่
อืม ไส้มันน้อยอ่ะสำหรับเราแต่ว่าแป้งอร่อยนะ
เป็นไง
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืมว่าอร่อย
อร่อยมาก
อาจจะบวกความหิวเราด้วยเนอะทุกอย่างตัวนี้อร่อยมาก แต่มันอร่อยจริงๆแต่หมายถึงแบบมันโอเคอะ
อืม เดี๋ยวไปหาร้านอื่นกินด้วย อันนี้คือหาร้านไปเรื่อยๆแล้วก็
จุบจิบกัน
อาหารหลักก็คือหม่าล่า จะลองหาร้านที่ดีแล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ
ได้เลย
นี่คนเริ่มเยอะแล้ว มันจะมีทั้งแบบ อาหารจีนอาหารเกาหลีผสมผสมกันนะ
อ่ะความเป็น ก็ Asian อะเนาะ
อืม
แต่เขาเรียกที่นี่ว่าไชน่าทาวน์ใช่ไหมถ้าสมมติเราจะ search มา
ใช่ ใช่ คือที่นี่ก็เรียกว่าไชน่าทาวน์เลย เราว่าจริงๆ คือเริ่มต้นอาจจะแบบคนจีนมาเปิด
อืม
ร้านอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ด้วยความที่แบบอ่ะมันก็มีหลายเชื้อชาติทยอยมา
ซูชิ
โอ้ยซูชิ
อยากกินซูชิเบอร์
แต่มาเดินที่นี่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือจักรยานคือคนเหมือนเป็นเขาพูดง่ายๆคือเขาเป็นเหมือน Grab บ้านเราอะก็คือคนขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาใช้จักรยานแล้วก็เหมือนขับในทางที่คนเดินเยอะด้วยมันก็เลยอาจจะแบบ
ลำบาก
ลำบาก
ซอกแซกซอกแซกเราก็ต้องเดินดี
แล้วก็ล้อจักรยานเขาใหญ่มาก
ๆอย่าเท่าขาเราเลยทุกคน
<laughs>
คือถ้าชนอะเราไม่ต้องคิดนะว่าหาโรงพยาบาลหาวัดเลยแกแอ่ปีปอ
<laughs>
คือปีปอทันที
โอเค ในที่สุดเราก็ได้กินหม่าล่านะคะ เป็นแบบเหมือนที่ไทยเลยคือที่ชั่งน้ำหนักแล้วก็กินแต่ว่าชามใหญ่มาก
จริง ของฟองราคาเท่าไหร่คะตีเป็นเงินไทย
เป็น <laughs> ตีเป็นเงินไทยคือ 600 <laughs> เป็นหม่าล่าหนึ่งชามกิน600มื้อหนึ่งคือแบบไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ของเต่าเท่าไหร่
มัน10 ยูโรอ่ะ
เออ10 ยูโรก็ประมาณ 380อารมณ์ประมาณนั้น
สามสาม 380 ใช่
ฉันเครียดเลย แต่เดี๋ยวลองชิมดูอะ
ดูซิว่าเราจะแซ่บไหม
ว่าเป็นยังไง
คือถ้ากินแล้วสำลักอ่ะคือจะเอาลงปะ
<laughs>
ถ้าสำลักแบบตายเลยแล้วอย่างเงี้ยพี่ป๋อดูนะคะ อืมอร่อยอร่อย
โอเค
แต่เรากินเผ็ดไงอ่ะดูของฟองบ้าง อ่ะได้แล้ว
เดี๋ยวขอลองชิมน้ำก่อน อันนี้เป็นซุปมะเขือเทศนะ ไม่รู้ว่าเผ็ดไหม อืม อร่อยเหมือนกัน
อร่อยใช่ไหมโอเค ได้เพราะงั้น
เลิศค่ะ แล้วงั้นเราลุยกันก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาร้านอื่นกินอีก
โอเค
จากที่ลุยกับหม่าล่าชามใหญ่ ก็คือเราก็เลยมาต่อด้วย
มัทฉะ
มัทฉะลาเต้นะคะ
เราลองชิมเลยไหมคะว่ามันอร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่า
โอเค
ไม่ค่อยหวานหรอก
ยังไม่ได้คนหรือเปล่า
เออจริง <laughs> โดนี่คือการคนชาเขียวในมัทฉะเอ้ยในมิลานนะคะ
อันนี้คือชื่อร้านนะคะเผื่อใครเดินมาก็คือสุดเลยอ่ะ หรืออาจจะถ้ามาจากฝั่งนี้ก็คือต้นร้านต้นซอยเลย
เครื่องดื่มเนาะ
กลิ่นมัทฉะมันหอมนะ
จริงหอมอ่ะแล้วก็เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ มีแต่เครื่องดื่มอ่ะมันมีแบบพวกแพนเค้กอ่ะ
ก็คือเขาขายพวกแบบอาหารเช้า ถ้าคือบ้านเรามันเรียกว่าอาหารเช้าคือขนมปัง toast เนอะแล้วก็ใส่พวกแบบอะโวคาโดแล้วก็มีแพนเค้กแล้วก็พวก
เออ ใช่แล้วก็มีแพนเค้ก
เหมือน
มันก็คือคาเฟ่เนาะ
เม็ด เจียเม็ดเมล็ดเจียใส่โยเกิร์ตใส่
อ่าเออเออพวกอาหาร healthy อ่ะ
อะไรแบบนั้นใช่มันอาหาร healthy แล้วก็มีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมากินได้ก็ถ้าใครมาเช้าๆก็อาจจะร้านนี้ก็คือร้านที่แบบอยู่หน้าซอยเลยถ้าติดถนนใหญ่อะนะ
อืม
ก็ลองแวะมาดูได้นะคะ
ฝั่งที่มี Microsoft นะคะ
เออใช่ใช่ใช่ เอ๊ ตอนนี้เรากลับมาแถวซานบาบิล่าใกล้ดูโอโม่เนอะคือหิวน้ำมากเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆแดดแรงสุดๆก็เลยขอมานั่งพักหาขนมกินซึ่งขนมวันนี้ที่เราจะกินก็คือ
อือหือ ชิรามิสุค่ะแต่ว่ายังไม่มา
<laughs> วันนี้ร้อนมากจริงๆแบบเดินแล้วแดดมันส่องแบบ เผาสุดๆเลยอะแต่ว่าถ้าโดนเข้าร่มแบบแค่ก้าวจากแดดอะเข้าร่มก็คือเย็นเลย
คือถ้ามีใครดูดาบพิฆาตอสูรอะก็คือถ้าเธอเป็นอสูรนะเธอตายเลยนะถ้าเธอมาที่เนี่ย ทันที
โอเค
ทีรามิสุ ทีรามิสุ
Thank you Thank you Thank you very much.
Thank you.
Thank you. ซึ่งฉันน่ะหิวน้ำมากแต่ว่าฉันก็คือต้องการน้ำตาลด้วยก็เลยสั่งโค้กนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนของ
เต่าๆนะคะ
เต่าเต่าเป็น
คือมันร้อนใช่ไหม ฉันสั่ง Macchiato ค่ะ ร้อนสุดๆไอ้เราก็คิดว่าแบบมันจะเป็นไอซ์ไง เราก็ไม่ได้พูดเออแต่เขาไม่น่าจะทำเป็นไอซ์ให้นะ
แต่ว่าที่นี่ก็ มีไอซ์ให้เออกาแฟส่วนใหญ่เขาไม่ทำเป็นไอซ์ที่นี่
อ๋อ อืมกลัวกลัวสั่งแล้วโดนปาหินอะแบบเอ้ยแกมันผิดผีอะไรอย่างเงี้ย
เออกับอีกอันหนึงก็คือทีรามิสุ
มันเห็นไหม
โอเค
เพราะงั้นสื่อมวลชนต้องลงและภาพ ถ่ายรูปกัน
ขออภัย
อ่ะได้อุบาทเวอร์เอาไว้หน่อยไหม
เอาไว้
เอาไว้สักหน่อยเนาะ ดูมีอะไรซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไร ตอนนี้ต้องเอาโดรนมาบินถ่ายแล้วนะคะตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว มันยากอ่ะ
เธอแต่ว่า เนี่ยคือความแบบคนไทยอ่ะ
คืออะไร
ไปที่ไหนก็ถ่ายรูปก่อน
ใช
ฝรั่ง่เขาคือก็คงจะงงว่าแบบอีสองคนนี้ทำอะไรเมื่อไหร่จะได้กินสักที
มันก็เป็นพิธีกรรมอันหนึ่งเนอะถ้าไม่ใช่คนไทยก็ไม่ต้องทำค่ะ
เออ
แต่เมื่อวานไปกินสปาเกตตี้ไอ้นั่นอะที่ตอนดินเนอร์ใช่ป่ะแล้วเขาถามว่าพวก you สองคนพูดภาษาอะไรเหรอ <laughs> ก็คงเหมือนร้องเพลงในร้านเขามาเขาจนเขาถามว่าพูดอะไรอ่ะเออก็เลยว่าพูดภาษาไทยค่ะ
ไม่เพราะว่าเต่าอะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่แค่เราอะคนไทยอะคือเราพูดไปเรื่อยใช่ปะ
อ่าฮะ อืม
เราพูดว่าเออเรากินเดี๋ยวเราสั่งคุยก็คุยกันไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บพออาหารมาปุ๊บ
อือฮึ
สิ่งที่เต่าพูดเราพูดว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
อ๋ออิตาดากิมัส
อ๋อ เออก็คือแบบผสมหลายภาษาแต่เราอะเข้าใจกันเองแต่
ก็คือกินแล้วนะคะ ใช่ อ่าฮะ
คือฝรั่งเขาคงงงว่าแบบ นี่คือสรุปคือภาษาอะไรอะ
มันหลายภาษา เออสรุปแกพูดอะไรกันอยู่อะไรอย่างงี้
เออโอเคเดี๋ยวเราจะอีสให้ดูอ่ะเต่าเริ่มก่อนก็ได้
ไม่เราพร้อมกันแล้วเราชน
อ่ะ
คือเราต้องตักวิปครีมก่อนปะหรือว่า
มันนี่ได้เลย อ่ะปึ๊บ ชึ้ง
อืม
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
มันเข้มข้นแล้วก็ มันเย็นๆอ่ะ
มันสดชื่นมากอ่ะพูดจริง
เออมันสดชื่นแปลกมากที่แบบกินทีรามิสุแล้วรู้สึกสดชื่นอ่ะ
ๆใช่เพราะปกติอันเนี้ย ไม่อยากจะเวอร์นะแต่อันนี้อร่อยสุดตั้งแต่เคยกินทีรามิสุมาเพราะปกติกินบัวลอยไม่ใช่ <laughs> แต่เคยกินที่แบบที่ฮ่องกงอะไรเงี้ย
<laughs>
ไม่อยากจะพูดเลยว่ากินอะแล้วไอ้มันจะมีเขาเรียกอะไรช็อกโกแลตอยู่ข้างบนสำลัก
เออ
ตั้งแต่คำแรก
ไอที่เป็นผงของหน้าทีรามิสุก็คือระวังสำลักนะทุกคน
อืม
อืมแต่เขาแบบไปแช่เย็นจนแบบมันฉ่ำอ่ะ
ชื่นใจมาก
อืม
บอกเขาเอามาครีมโต้ฉันไปแช่ด้วยได้ไหม <laughs> ร้อนเกิน
อันนี้ร้านอะมันคือ ถ้าทุกคนรู้แบบเห็นยุโรปหรือว่าไปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากกับการที่หน้าร้านเขาจะมีทางข้างนอกและข้างในซึ่งตอนเนี้ยหน้าของที่เนี่ยมันไม่มันคือช่วงใกล้หนาวแล้วกันแต่ว่ามันก็ยังมีแดดที่ค่อนข้างร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่
คนส่วนใหญ่ก็เลยชอบมานั่งนอกร้านมากกว่าเพราะว่าถ้ามันไม่โดนแดดอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังอะลมมันก็จะเย็น
อือฮึ
ซึ่งนั่งตรงเนี้ยมันจะไม่อบอ้าวเท่าข้างในเพราะว่าบางร้านเขาก็ไม่ได้เปิดแอร์
อือฮึ
เราก็ต้องแลกนะสำหรับคนที่แบบ
ไม่ชอบกลิ่น
ไม่ชินกับกลิ่นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยพอดีเขาก็สูบข้างนอกกัน
พูดไม่ทันขาดคำ ไม่รู้กล้องได้เห็นหรือเปล่าเป็นการกดไดไอเกิดขึ้น
เออแต่ว่านั่นแหละพอดีเราก็เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงแล้วเราก็เดินต่อแหละ
อร่อยเนาะ
อร่อย
มันสดชื่นอะ อยากเกิดอยู่ในทีรามิสุจังเลยอะ
โอ้โห
<laughs> คือชอบขนาดนั้นเวลาชอบเนี่ยคนอื่นอาจจะให้เรตติ้งมันแบบ10เต็ม10 100เต็ม10เราอยากเกิดในนั้นไปเลย เราเป็นจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสที่นี่ไปเลยนะซึ่งอันนี้ไม่ใช่ยาคูเนาะ อร่อยมาก
ขอสัมภาษณ์หน่อย เราอะเธอมาอิตาลีรอบเนี้ยรอบที่สอง
อะฮะ
แล้วก็อยู่กับเราอะวันเนี้ยวันที่สองแล้วแล้วเดี๋ยววันพรุ่งเนี้ยเต่าจะกลับแล้ว
อืม
อยากรู้ว่าแบบเออวันที่มาเที่ยวที่นี่เป็นยังไงบ้าง
คือ หมายถึงครั้งนี้ใช่ไหม
ครั้งนี้ก็ได้อืม
happy คือนี่มิลานเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเมืองที่เป็นหนึ่งในเมืองที่ชอบที่สุดเลยของยุโรปอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าอาหารมันอร่อยเราเป็นคนกินยากแล้วแบบอาหารมันอร่อยอะแบบว่าถ้าเธอรักพาสต้ารักพิซซ่าริซอตโต้
อืม อืม
whatever เธอจะมีความสุขและนี่เป็นคนไม่กินมะเขือเทศแต่มะเขือเทศที่เนี่ยอร่อยมากพอที่แบบ
อ๋อ เออ
อร่อยเลยล่ะ
คือมันสดมันสดจนแบบว่ากินแล้วมันแบบสดชื่นมากอะ
เออ แล้วเขาไม่ได้มีกลิ่นที่นี่ไม่ชอบกลิ่นมะเขือเทศโดยปกติแต่นี่คือแบบมันจะมีนิดนึงแล้วมันก็อร่อยอะเออแล้วก็ไปร้านไหนอะนี่รู้สึกว่าเข้าร้านอาหารร้านไหนก็ไม่ผิดหวัง
เออมันจะมีอ่ะนิดนิดหน่อยหน่อย อืม อืม
เอออร่อยหมดเลย แล้วก็เมืองเขาสวยสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องเล่าตลกนิดนึงคือก่อนที่เราอ่ะจะมาที่ดูโอโมใช่ป่ะเราก็ไปตรงไชน่าทาวน์แต่ขากลับอ่ะคือเราก็ซื้อของอะไรประมาณนึง
I love คืออะไร อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราก็เลยบอกเต๋าว่าเอองั้นเราอ่ะกลับไปเก็บของที่ห้องเต๋าก่อนไหมเต๋าจะได้ไม่ซื้อไม่ถือของพะรุงพะรังอะไรอย่างงี้
อะฮะ
พอเราก็โอเค ที่พักอะของเต๋าอะมันอยู่ที่ เซนทาเร่เนอะ
อุ๊ อืมเซ็นทรัลเวิลด์เกือบแล้วเกือบไม่ได้กินแล้วเอาออกไหมอันเนี้ย
คืออยู่ที่เซนทรัลมันคือเหมือนใจกลางเมืองของมิลานที่ อีกจุดหนึ่งอ่ะ
ไม่กล้ากินเลยเออ
อีกจุดหนึ่งที่แบบว่าอารมณ์เหมือนแบบหัวลำโพงบ้านเราอ่ะ
อืม โอเค
เพราะว่ามันจะมีแบบสถานีรถไฟอะไรอย่างเงี้ยไปจอดพอไปถึงลงแบบลง tram ไปถึงจอดปุ๊บเต่าแบบตรงนี้คือที่ไหนอะมันสวยมาก
สวยมากคือตาเป็นประกายแบบสวยมากทำไมฟองไม่มาที่นี่คือแบบตึกมันสวยมากและสิ่งที่ฟองพูดก็คือ
ก็เนี่ยเซนทาเร่ที่พักเต่าไง เพราะว่าคือปกติอะเต่าอะเดินด้านข้างไม่เห็นข้างหน้าก็เลยเหมือนแบบไม่ได้เห็นข้างหน้าที่แบบมันมีสถาปัตยกรรมที่สวยแต่คือด้านข้างมันก็สวยนะ
ใช่แต่แบบข้างอะไรมุมหน้าเขาอะเขาจะแบบ grand มากมันจะใหญ่มันจะเป็นอีกทรงหนึ่งไงแล้วเราแบบสวยมากอ๋อฉันไม่เคยเดินมาฝั่งนี้แล้วฉันตื่นเต้นดีใจแล้วก็คิดน้อยใจว่าทำไมเพื่อนไม่พาเรามาที่นี่แต่ที่นี่คือแค่เดินออกมาจากโรงแรมก็คือถึงแล้วอุ๊ยฉันแอบบอก
อืม
location ไม่จริงฉันนอนอยู่ข้างถนนนะคะ
<laughs>
<chuckles> เพื่อปกป้องทุกคนในสายยาน
โอเค เออนั่นแหละก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่อยากจะสอนทุกคนว่าถ้ามาแถวโรงแรมแล้วช่วยเดินแถวโรงแรมด้วยมันมีอะไรที่ให้ดูเยอะแยะไปหมดในอิตาลีคือทุกย่านทุกตึกอ่ะมันมีความสวยงามของมันเนาะก็ลองออกมาถ่ายรูปก็อาจจะได้แบบวิวสวยๆไปอวดคนในโซเชียลของตัวเอง
จริง ใช่ แล้วก็อย่าเดินแต่มุมข้างเดินมุมหน้าด้วยนะคะไม่งั้นก็อึ้งเป็นแนวอึ้งเลยแต่ตอนนั้นอึ้งจริง
<laughs>
<chuckles>
ตาวาวมากแบบวิที่นี่ไปไหนมันสวยมากจริงๆ
ไม่จริงๆตอนแรกคิดว่าอุ๊ยเป็น พิพิธภัณฑ์เหรอเป็นโบสถ์อีกแบบหนึ่งเหรออ๋อ เป็นไอ้ station ที่ฉันเดินเข้าทุกวันนั่นแหละแต่ฉันเดินเข้าด้านข้างฉันเลยไม่เห็นเขา ไม่เป็นไรไม่รู้ย่อมไม่ผิด <chuckles>
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะลากับเต่าแล้ว
โอเค
โดย <laughs> มื้อสุดท้ายของวันคือเต่าซื้อพิซซ่ากลับไปกินที่ห้องนะ แต่ว่าวันนี้เราอิ่มมากก็เลยไม่ได้ซื้อไป ก็ไว้เดี๋ยวถ้าเต่ามาอีกก็จะได้เจอกันอีก วันนี้ก็คือ2วันนี้สนุกมาก
ใช่
ขอบคุณนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนค่ะ
ขอบคุณเพื่อนกันค่ะ
ไว้ถ้าสมมติว่าEP หน้าเราไปทำอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย